เมื่อไหร่ก็ตามนะวันนี้นะครับคนไทยป่วยทั้งแผ่นดินคนไทยจะตายกันหมดแล้ว รัฐบาลยังไปเอายาหม่องตราลิงแก้แหมาถูทาแบบนี้มันแก้ไม่ได้ ผมฟันธงเลยในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อชาติผมเห็นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้วรัฐบาลที่อยากจะอยู่ยาวอยากจะอยู่ต่ออยากจะได้กลับมาเป็นนายกอีกคุณทำตรงนี้ให้สำเร็จสิ รับประกันได้เลยชาวบ้านทั้งแผ่นดินจะเลือกคุณเลย สิ่งที่ผมมองเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะต้องปรับปรุงก็คือวันนี้ความเดือดร้อนประชาชนเปรียบเสมือนว่าเขามีไข้สูงในระดับ10แต่รัฐบาลเนี่ยที่เยียวยาครั้งนี้เหมือนให้ยาไปแค่1โดสเท่านั้นเองยังไม่ถึงโดสเลยยังไม่ถึง10ซึ่งถ้าเราให้ไปแค่นี้มันไม่มีทางที่จะไปช่วยเยียวยารักษาเขาได้ ประเด็นที่2เลยนะครับเรื่องสำคัญอีกประการหนึ่งวันนี้เพื่อจะเป็นรากฐานในการฟื้นเศรษฐกิจรัฐบาลต้องแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินของประชาชนทั้งแผ่นดินทั้งระบบที่ผมเคยบอกรัฐบาลหลายครั้งแล้วสมัยเมื่อปี 40 เราไปช่วยพวกเจ้าสัวเราต้องใช้เงินเป็นล้านๆเลย แต่ครั้งนี้ประชาชนคนทั้งแผ่นดินเดือดร้อนรัฐบาลเนี่ยต้องมีวิธีการไปปรับโครงสร้างหนี้ให้เขา ตั้งแต่การที่หยุดพักชำระหนี้อย่างน้อย3ปี หยุดดอกเบี้ยหยุดเงินต้นแล้วก็หยุดฟ้องหยุดยึดทรัพย์เขาแล้วรอให้เศรษฐกิจดีค่อยมาว่ากันส่วนรัฐบาลจะต้องเข้าไปซื้อหนี้จากธนาคารพาณิชย์กำหนดนโยบายลงไปเลยเพื่อให้ผ่อนปลนให้กับพี่น้องประชาชนใช้เงินทั้งหมดเนี่ยในการซับซิไดในเรื่องของดอกเบี้ยหรืออะไรก็ตามไม่เกิน500,000 ล้านเลยแต่ทำไมรัฐบาลเนี่ยเคยไปอุ้มเจ้าสัวหมดเป็น1 ล้านล้านเนี่ยยังทำได้อันนี้เงินแค่ครึ่งเดียวของเงินที่ไปอุ้มเจ้าสัวผมก็ฝากให้เป็นข้อคิดกับรัฐบาลวันนี้เราอย่าปล่อยให้เป็น NPL เป็นหนี้เสียธนาคารก็มีผลกระทบประชาชนก็สิ้นหวังเศรษฐกิจก็จะไม่ฟื้นถ้าเราทำตรงนี้ได้เศรษฐกิจมันจะฟื้นกำลังซื้อมันจะกลับคืนมา อีกประการหนึ่งอยากให้รัฐบาลอัดฉีดเงินเข้าไป ในการอัดฉีดเงินเนี่ยไม่ใช่ เวียงแห วันรุ่งขึ้นเงินเขาใช้หมดเลย เราให้เป็นขั้นบันได แล้วก็ให้ตามสถานะความเป็นจริงของคนที่จะประกอบการทางธุรกิจ รายไหนที่มีความสามารถสูงสามารถจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงเราก็กำหนดเกณฑ์แล้วก็ให้เขาเยอะหน่อยรัฐบาลอย่าบอกว่าไม่มีเงินห้ามพูดเด็ดขาด เพราะว่าวันนี้เงินนอกงบประมาณเนี่ยที่สะสมไว้เนี่ยกว่า10 ล้านล้านเนี่ยทั้งประเทศผมฝากรัฐบาลว่าคุณไปเอามาสัก3 ล้านล้านได้ไหม1 ล้านล้านใส่เข้าไปเลยนะเยียวยาเศรษฐกิจเลยอีก1 ล้านล้านเข้าไปแก้หนี้ทั้งแผ่นดินอีก1 ล้านล้านเนี่ยคุณกระตุ้นเศรษฐกิจโดยอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบ เท่านี้แหละครับเศรษฐกิจประเทศไทยมันจะดีขึ้น สินค้าเกษตรก็ตามขอให้เขาไปอุ้มใน1 ล้านล้านที่บอกว่าอัดฉีดตัวเศรษฐกิจเนี่ยส่วนหนึ่งก็ไปอุ้มเรื่องสินค้าเกษตรด้วยอย่าลืมนะครับภาวะสงครามก็ดีภาวะเศรษฐกิจทางด้านโควิดก็ดี มันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นในระยะสั้นไม่ใช่ยาวเลยนะจากนี้ไปอีก6 เดือนนะมาดูใหม่สถานการณ์ต่างๆก็น่าจะดีขึ้นประชาชนก็จะรอดตายวันนี้คุณปล่อยให้เป็นไปตามอาการแล้วคุณก็แก้ตามสถานการณ์อย่างนี้ไม่ได้คุณต้องดักหน้าเลยดักสถานการณ์เลยอ่านให้ขาดว่าอีก6 เดือนข้างหน้าเศรษฐกิจโลกจะดีขึ้นไหมโควิดโลกจะเป็นยังไงและเราจะช่วยประชาชนช่วยให้เขายังมีชีวิตอยู่เพื่อรอวันฟื้นใน6 เดือนข้างหน้าอย่างเจ้าสัวใหญ่ๆตัวดีเลยรวยกันมหาศาลปีปีหนึ่งรวยกันเป็นแสนแสนล้านวันนี้ผมอยากเห็นน้ำใจของเจ้าสัว อยากเห็นสปิริตของเจ้าสัวและอยากจะบอกรัฐบาลด้วยว่าที่รัฐบาลไปอุ้มเจ้าสัวมาตั้งหลายปีวันนี้รวยกันมหาศาล ต้องเอามาช่วยประเทศชาติบ้างสิรัฐบาลบอกเจ้าสัวเลยว่าถ้าเองไม่ช่วยวันหลังข้าจะไม่เอื้อให้เองแล้วผมจะปรบมือให้เลยนะครับบอกกับเจ้าสัวดังๆเลยว่ารัฐบาลอุ้มพวกคุณมาเยอะแล้ว วันนี้คุณช่วยประชาชนบ้างได้ไหมช่วยประชาชนบ้างได้ไหมถามดังๆไปถึงเจ้าสัวผมในฐานะเป็นฝ่ายค้านก็จริงแต่ผมก็อยากจะสนับสนุนให้รัฐบาลทำสิ่งนี้เพื่อประชาชนตามสโลแกนของพรรคเพื่อชาติเพื่อประชาชนครับ